มันเรื่องของคอยจะไกลจะเข้ม
ฉันจะจัดการกับแกยังไงดีนางฟ้าครึ้ม ฉันจะจัดการกับแกยังไงดี
ป้าครับ คือผมมีเรื่องอยากปรึกษาป้าหน่อยนะฮะ
มีอะไรก็ว่ามา
ผมอยากขอให้คุณฟ้าเข้าไปช่วยงานที่บริษัทนะครับป้า
ที่แกคิดได้ไงเนี่ยฮะ แกใช้คนที่ป้าเกลียดเข้าไปทำงานในบริษัทป้า ใช้สมองส่วนไหนคิดวะ
ผมรู้ครับว่าป้าเนี่ยไม่ชอบคุณฟ้า แต่ว่าคุณฟ้าเขาจบปริญญาตรีด้านการเกษตร บ้านเขาก็เลี้ยงไหม เคยเป็นผู้ช่วยเกษตรกรอำเภอเขามีความรู้เรื่องไหมนะครับป้าถ้าเราได้คุณฟ้าเขามาช่วยงานในบริษัทเนี่ยเขาจะช่วยงานเราได้เยอะเลยครับ
แกก็ไปฟังคำโฆษณาชวนเชื่อของมันเออ <laughs> ถึงมันจะจบปริญญานะแต่ป้าก็ไม่เชื่อว่ามันมีความสามารถพอที่จะทำงานในบริษัทใหญ่ๆอย่างบริษัทของเราได้ ป้าไม่รับ
รับเถอะค่ะ รินไม่ได้จุ้นจ้านเรื่องงานของบริษัทหรอกนะคะ แต่ที่คุณภพพูดก็มีเหตุผล รินว่า คุณฟ้าน่าจะช่วยงานบริษัทได้จริงๆ
คนบ้านนอกนะครับที่วันๆอยู่แต่กับนากับควาย ผมว่าโลกทัศน์แคบจะตายครับป้า มันจะมาช่วยงานบริษัทอย่างเราได้ยังไงครับ
นั่นสิ
ถ้าคิดว่าคุณฟ้าโลกทัศน์แคบ ก็ให้เขาอยู่แผนกคุณสิคะ คุณจะได้คอยสอนงานให้เขา
ให้มาทำงานในแผนกของเจ้าเทพเหรอ ก็เข้าท่านะ
ทานซะนะคะ จะได้หายฟกช้ำดำเขียวนะ
จ้ะ อุ้ยโอ้ย ยังเจ็บอยู่เลยเนี่ย แต่ถ้าได้กินผลไม้จากมือมาม่าสักชิ้นสองชิ้นนะน่าจะดีขึ้นนะ
ปากหวานที่สุดเลย อย่าว่าชิ้นสองชิ้นเลยนะ ทั้งไร่ทั้งสวนมาม่าก็ปอกให้ทานได้ ขอให้หายเจ็บเถอะนะจ๊ะ
อืมถ้ากินทั้งไร่ทั้งสวนนะ เพราะว่ากินหมาม่าเลยดีกว่า
แม่ป๊าป๊าเนี่ยนะคะปากหวานหวานเนี่ย
เฮ้ย มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
อืมสวัสดีค่ะป๊าป๊ามาม่า
จ้า
ป๊าป๊าเนี่ยปากหวานมากๆเลยนะเนี่ยแถมตัวยังลื่นอย่างกับปลาไหลเลยนะคะเนี่ย
นี่ ปากหวานนะใช่ แต่ลื่นอย่างปลาไหลเนี่ยเธอพูดผิดแล้ว เพราะฉันไม่ใช่คนเจ้าชู้
อืมจริงค่ะมาม่าป๊าป๊านี่นะคะไม่ใช่คนเจ้าชู้เลย
มาหาฟ้าใสเหรอจ๊ะ
ฮะก็เห็นบอกฟ้าใสเนี่ยจะไปทำงานที่บริษัท วิก็เลยมารับน้องฟ้าใสเนี่ยไปซื้อเสื้อผ้าเฮ้
มา
อ
แล้วค่ะ
ไปกันเลยดีไหมล่ะ
ไปค่ะไปแล้วนะคะ
ก็อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เดี๋ยวนะจ๊ะ ฟ้า มามา อ่ะ อ่ะ นับมาแล้วให้
มา
ให้
ฝากซื้ออะไรคะ
อืมให้
อุ้ยไม่เป็นไรค่ะฟ้าฟ้ามีแล้วค่ะ
เอาไปช้อปปิ้ง
เขามีแล้วสูบจากเจ้าวิทย์มาตั้งเยอะแล้ว
ป้าป้าเก่งจังเลยนะคะรู้ด้วยว่าฟ้าไปเอาเงินมาจากคุณวิทย์แหมแล้วบังเอิญคุณวิทย์เนี่ยนะคะเขาก็ให้ตังฟ้ามาเยอะแยะมากกว่าที่ม้าให้มาตั้งหลายเท่านะคะป้าป้า <laughs> เออมาม่าค่ะขอบคุณมากนะคะอุตส่าห์เมตตาให้ตังค์แต่ไม่เป็นไรค่ะไม่เอารับไปไม่ได้จริงๆค่ะไปดีกว่าป่ะ
ดูสิ
มาม่าป๊าป๊าสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
เจ้าชู้
จ้าโอ้ยดูสิน่ารักที่สุดมีใครที่ไหนให้ตังขนาดนี้เป็นฟ่อนๆเขายังไม่เอาเลยหาไม่ได้แล้วนะคะป๊าป๊า
มาไม่ได้ยินเหรอเนี่ย เขาบอกว่าได้จากเจ้าวิทย์มันตั้งเยอะแล้ว ยังชื่นชมอยู่นั่นแหละ
นี่ป๊าป๊าคิดนะถ้าเขาได้จากตะวิทเยอะแยะแล้วเราให้เขาอีกเนี่ยถ้าเขาโลภจริงเขาต้องรับไว้นี่แสดงว่าเขาไม่โลภเขาถึงไม่รับ
แหม พี่เนี่ยนะเห็นท่าตาแก่สารพัดพิษอ้อนหมามาแล้วเนี่ยนะเห็นแล้วอยากจะเข้าไปด่าด่าด่าแล้วก็ประจานเห็นความเลวของตาแก่คนนี้จริงๆเลยนะเนี่ย
เฮ้ย
อืม
ไม่อยากจะบอกหมาเข้าใจว่าป๊าเนี่ยโดนปล้นแล้วก็ถูกทำร้าย ม้าก็เลยสงสารป๊าเอาใจใหญ่เลยอ่ะเขาไม่เชื่อพี่แล้วแหละ
อืมหมามันเนี่ยนะใจดีดีผัวพูดอะไรก็เชื่อผัวหมดเลยนะเนี่ยสักวันหนึ่งนะพี่ต้องหาวิธีนะให้หมามาเนี่ยเห็นเขาบนหัวตัวเองให้ได้เลยนะเนี่ย
อืม
อะไรนะป้าใส
ก็ชอบอ่ะ น่ารักดีนะพี่ ไม่แพงด้วย
ฟ้าใสหนูเนี่ยนะหน้าก็ดีหุ่นก็เลิศแต่หนูเนี่ยไม่รู้จัก character ตัวเองเลยนะเนี่ยเสื้อตัวนี้เนี่ยสวยก็จริงแต่มันไม่เข้ากับหนูเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จะพาหนูเนี่ยไปเลือกซื้อเสื้อผ้าเองแล้วกันเอาให้สวยให้เลิศจนคนเห็นแล้วก็มาอึ้งกิมกีหาว่ามิสยูนิเวิร์สมาเองนะเนี่ยโอ๊ยเหนื่อย ไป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 ซื้อกันดีกว่าไปเร็ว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 
อ้าวกลับมาแล้วเหรอ
สวัสดีครับคุณอา
อ้าวสวัสดีดี ขอบใจมากนะที่ช่วยดูแลยาออนน่ะ
ยินดีครับแล้วนี่คุณอากำลังจะไปทำงานเหรอครับ
ใช่ พักผ่อนให้มากๆนะเรานะจะไปเที่ยวไหนล่ะ
มามามาอ๋อ คุณพ่อ นี่ออนเพิ่งออกจากโรงพยาบาลนะคะยังเพลียอยู่เลยไม่ออกไปเที่ยวไหนหรอกค่ะ
เราน่ะมันลมพัดลมเพชอบทำอะไรก็ทำพ่อก็พูดดักคอไว้ก่อนสิประเดี๋ยวเกิดชวนคุณวิทย์ไปเที่ยวข้างนอกว่าไง
ไม่ต้องห่วงหรอกครับคุณอา ถึงคุณน้องก็ชวนผมก็ไม่ไปหรอก
ใจมากขอบใจ ยาออนเนี่ยชอบตามใจตัวเอง ต้องช่วยปรามๆให้หน่อยนะ นะ
ครับ
ไปนะลูก
อ๋อไม่
เอ้าคุณออน
โอ๊ย
เป็นไรหรือเปล่าครับ
พี่วินคะ คุณพ่อไม่อยู่บ้านอ่ะออนอยู่บ้านคนเดียวพี่วิทย์เพิ่งไปไหนนะคะ
อ่า คือวันนี้พี่มีธุระครับเดี๋ยวไว้มีอะไรแล้วเดี๋ยวโทรหาแล้วกันนะ
โอ๊ยนี่นี่จะรีบร้อนอะไรนักหนาก็ไม่รู้อ่ะ
บ่ายโมงที่โกดังร้าง ฮัลโหล เดี๋ยวคุณไปรอผมที่โกดังร้างนะตามที่เขียนไว้ในตารางงานของเสี่ยลี แล้วเจอกัน